สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้กลับมาอยู่กันที่ S&W carcenter กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีรถซิตี้คาร์ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมในตลาดมาโดยตลอด มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ คันนี้เลยครับกับ Toyota Vios 1.5J ปี 2013 ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ รถคันนี้จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ความเดิม ใช้งานน้อย ไม่ถึงแสน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเขา เดิมยังไงไปเลย ขออนุญาตเริ่มที่ตัวเครื่องยนต์กันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 VVTi 4 สูบ ให้กำลังแรงม้าถึง 109 แรงม้า รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส โครงสร้างซอกฝากระโปรงคานหน้ายังคงเดิม น็อตต่างๆ ยังไม่เคยถูกหมุนเลยนะครับ ยังอยู่ดีสติ๊กเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบเลย นี่ก็คือสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปดูบอดี้ภายนอกกันบ้างนะครับ นี่นะครับ สีที่ได้จะเป็นสีดำ สีเต็มเงาสวยนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อนะครับ เราได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว บวกยางปีใหม่ สวยมากเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระ Vios ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างกว้าง เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ เม็ดอาร์ตของเจ้าตัวนี้ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับ ฝากระโปรงยังเป็นชิ้นเดิมแน่นอนครับ และ ล้ออะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถเดิมๆจริงๆ นี่และนี่ก็คือสภาพภายนอกของรถนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันบ้าง ว่า Vios คันนี้สภาพก็จะเป็นยังไงบ้าง ไปเลย ในส่วนของภายในนะคะ เขาจะตกแต่งไปในโทนสีดำ เบาะที่ให้มาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาดำ ระบบความปลอดภัยของคันนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า คอนโซลกลางนะครับ จะประกอบไปด้วย เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 สามารถเสียบสาย USB ได้นะครับ ถัดลงมาอีกนิดจะเป็นปุ่มปรับอากาศต่างๆนะครับ และเกียร์ที่เขาให้มาจะเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสะดวกแน่นอนครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ไมล์อยู่ที่ 93,368 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสตาร์ทกันนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเหมือนเดิมแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ผู้โดยสารตอนที่2กันบ้างครับ ไปเลย ในส่วนพื้นที่ผู้โดยสารตอนที่ 2 ไม่อึดอัดเลยนะครับ นั่งได้สบายยาวๆเลยออกทริปต่างจังหวัดสามารถนั่งได้แบบสบายๆยาวๆ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ และทั้งหมดที่พูดไปก็คือสภาพโดยรวมของ Vios คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคากันต่อเลยครับ ไปเลย มาถึงในส่วนของราคาของ Vios คันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นลดราคาท้าโควิด จาก 329,000 เหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองครับ จาก 329,000 เหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองครับ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ยอดผ่อนชำระนะคะ จะอยู่ประมาณ 60 งวด 6,500 กว่าบาท 72 งวด 5,800 กว่าบาท และ 84 งวด 5,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0891790270 หรือ ID Line 0867017928 หรือติดตามที่เพจ S&W carcenter ก็ได้นะครับ ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน และเมื่อส่งมอบรถ เราก็ส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ก็อย่าลืม Vios คันนี้ด้วยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดรถดีๆ หรือคลิปดีๆ จากทางเรา S&W carcenter วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ <laughs>